ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ผีและวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ที่ฝังรากลึกไปในความเชื่อและก็ประเพณีโบราณ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอกหลอน แต่เป็นเรื่องราวที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยทุกๆผีมีความลึกลับ และเรื่องราวที่น่าสยดสยอง ที่เต็มไปด้วยความอาฆาต และก็คำสาป และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับ ยี่สิบ อันดับผีญี่ปุ่น อี พี สอง ที่น่ากลัวและก็ลึกลับที่สุด ตั้งแต่ผีที่ไม่มีใบหน้า ไปจนถึงผีที่มีศีรษะหลุดมาจากร่างกาย ผีเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นตัวละครในนิทานหรือว่าหนังสือ แต่ยังมีความจริงแฝงอยู่ในความเชื่อ และประสบการณ์จริงที่ผู้คนในญี่ปุ่นนั้นเคยพบเจอ ทุกๆผีญี่ปุ่นที่ผมพูดถึงนั้น มันเต็มไปด้วยความหลอกหลอนที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นต้องคิดทบทวนว่า ถ้าเราเนี่ยเดินทางไปญี่ปุ่นในคืนที่มืดมิด อาจจะเจอกับผีเหล่านี้ในทุกมุมมืดของญี่ปุ่นก็เป็นได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะพบกับความสยองขวัญ และก็ความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตำนานของญี่ปุ่นแล้ว งั้นตามผมมาในคลิปนี้ เพื่อที่ผมจะได้พาไปรู้จักกับผีญี่ปุ่นที่หลอกหลอนที่สุด ที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน ก่อนจะไปเริ่มก็เหมือนเดิมนะครับ ผมอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป อันดับที่ ยี่สิบ ออนเรียว ผีอาฆาต ลักษณะเป็นผีผู้หญิงนะครับที่กลับมาล้างแค้น มักจะมีผมยาวปิดหน้า สวมชุดขาว มีพลังทำลายล้างสูง ที่สามารถสาปให้คนที่ทำให้เธอเสียชีวิต ต้องเผชิญกับความตายอย่างทรมานได้ ที่มานะครับ มันเกิดจากการกระทำที่โหดร้าย เช่น การฆาตกรรมหรือว่าการทรยศ เชื่อกันว่าออนเรียวนะครับ สามารถทำร้ายผู้ที่ทำให้เธอนั้นตาย จากทั้งในชีวิตจริงและก็ความฝันได้ ความน่ากลัวก็คือ ถ้าเราถูกมันติดตามนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ หรือมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นจากความอาฆาตของมัน อันดับที่ สิบเก้า ยูริโนะโมริ ผีในป่า ลักษณะมันจะเป็นผีที่ปรากฏตัวในป่ามืด และก็สามารถหายตัวได้ทันทีเมื่อเข้าไปใกล้ บางครั้งเรานะครับ จะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกลางป่า ที่มาผีเหล่านี้นะครับ เป็นวิญญาณของคนที่ตายในการเดินทางป่า หรือว่าถูกทิ้งให้อดตาย พวกเขามักจะติดอยู่ในป่า และไม่สามารถจะหาทางออกได้ ความน่ากลัวของมันเนี่ย เมื่อเราเดินเข้าไปในป่าที่มืดมิดนั้น มันก็เป็นเหมือนกับการเผชิญหน้ากับผีที่คอยหลอกหลอนเรา เสียงที่คนคนนั้นได้ยินมักทำให้คนคนนั้นหลงทาง และก็ตกอยู่ในอันตราย อันดับที่ สิบแปด เทนกู เทพภูเขารูปนก ลักษณะผู้ที่มีปีกและก็หน้าคล้ายกับนก แม้บางครั้งจะปรากฏตัวในรูปร่างมนุษย์ แต่มีปีกและก็จมูกยาวเหมือนกับนก ที่มานะครับ เทนกู เป็นผีที่มีบทบาททั้งในด้านดีและก็ด้านร้าย บางครั้งมันจะช่วยปกป้องคนจากอันตราย แต่บางครั้งก็อาจจะฆ่า หรือว่าหลอกล่อให้ผู้คนหลงเข้าไปในภูเขา ความน่ากลัวของมันก็คือ เมื่อเราเดินเข้าไปในเขตของเทนกู หรือทำให้มันโกรธ อาจนำมาซึ่งการฆ่า หรือการกลายเป็นของขวัญให้มันเล่นสนุก อันดับที่สิบเจ็ด อิตันโจโมเมะ ผีผ้าผืนยาว ลักษณะมันจะมีรูปร่างเป็นผืนผ้าแบบยาว สามารถพุ่งตรงเข้ามาหาเราได้ บางครั้งมันจะลอยตัวเหมือนกับผ้าใบในสายลม ที่มาผีผ้าตัวนี้เนี่ยเกิดจากผ้าเก่าที่เต็มไปด้วยวิญญาณ พวกมันจะกลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ลอยอยู่ และก็โจมตีคนที่มองข้ามมันไป ความน่ากลัวของมันก็คือ เมื่อมันมาถึงตัว มันจะพุ่งเข้ามาหาเรา และก็พันร่างให้หมดทางหนี บางครั้งก็ทำให้หมดแรง จนต้องตกเป็นเหยื่อของมัน อันดับที่สิบหก อาเมะออนนะ หญิงสาวในฝนตก ลักษณะจะเป็นหญิงสาวที่ปรากฏในช่วงที่ฝนตก มีผิวขาวผมยาวย้อย เมื่อไหร่ที่เธอเดินผ่าน ก็จะทำให้ฝนตกไม่มีวันหยุดสิ้น ที่มานะครับ อาเมะออนนะ เกิดจากวิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกทิ้งอยู่ในฝน และเมื่อเธอตาย วิญญาณของเธอจะติดอยู่ในฝน และเมื่อฝนตกทุกครั้ง เธอก็จะปรากฏตัว ความน่ากลัวก็คือ การพบเจอกับเธอนั้น อาจทำให้ฝนตกหนักอย่างไม่รู้จักหยุดยั้ง พร้อมกับที่สายฝนนะครับจะพัดพาเราไปหามัน อันดับที่สิบห้า คาวาโนะ บาเคโมโนะ ผีแม่น้ำ ลักษณะมันจะมีรูปร่างคล้ายกับสัตว์ครึ่งคนครึ่งปลา บางครั้งก็เป็นแม่น้ำที่ลอยตัวได้ ผีเหล่านี้มักจะปรากฏตัวในแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบ ที่มามันเกิดจากการที่คนเรานะครับเสียชีวิตในแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบ ซึ่งไม่สามารถจะหลุดออกไปได้ และพวกมันก็มักจะยึดร่างของคนที่เข้าไปใกล้ ความน่ากลัว การที่เราว่ายน้ำโดยที่ไม่รู้ว่ามีผีตัวนี้อยู่ อาจทำให้เราถูกลากลงไปสู่ความตายที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ อันดับที่สิบสี่ จิกิเนนกิ ผีชอบกินมนุษย์ ลักษณะมันจะมีรูปร่างกายเหมือนกับมนุษย์ แต่ใบหน้าหมองคล้ำและก็น่าสยอง มักจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน ตามที่ที่เปลี่ยวและก็ไม่ค่อยมีคน ที่มาของมันนะครับก็คือวิญญาณของคนที่ทำบาปโดยการกินเนื้อมนุษย์ พวกเขาจะกลายเป็นผีที่ชอบกินเนื้อคน หรือทำลายชีวิตมนุษย์คนอื่นๆ ความน่ากลัวของมันก็คือ ถ้าหากเราเจอกับจิกินินกิ เราจะถูกล่า หรืออาจจะตกเป็นเหยื่อของมัน อันดับที่สิบสาม โยริโค ผีเด็ก ลักษณะนะครับจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายในชุดผ้าอนามัย ขนาดเล็กเหมือนกับเด็กจริง บางครั้งมันก็จะส่งเสียงร้องไห้และก็เสียงเด็กเล่น ที่มามันเกิดจากการเสียชีวิตของเด็กในวัยเยาว์ที่ไม่ได้รับการดูแลหรือปกป้องจากพ่อแม่ พวกเขาไม่สามารถจะไปไหนได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกดี หรือว่าโลกหลังความตาย และก็จะคอยหลอกหลอนคนที่ไปในพื้นที่ของพวกเขา ความน่ากลัวนะครับเมื่อเราเจอกับผีตัวนี้ อาจทำให้เราเนี่ยโดนหลอกล่อ และมันก็จะพาเหยื่อเข้าไปในที่ที่อันตรายมากๆ อันดับที่สิบสอง นูเกคุบิ ผีที่มีศีรษะหลุดออกจากร่าง ลักษณะเป็นผีที่มีศีรษะหลุดออกมาจากร่าง และก็สามารถลอยไปได้เอง ส่วนใหญ่จะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวในชุดกิโมโน ที่มานะครับ นุคิคุบิ เป็นผีที่เกิดจากวิญญาณที่ไม่สงบ เมื่อยามค่ำคืนมาถึง ศีรษะของเธอเนี่ยจะหลุดออกจากร่าง และก็บินไปตามทางเพื่อจะหลอกหลอน เอ คล้ายๆกับผีกระสือบ้านเราหรือเปล่า ความน่ากลัวของมันนะครับก็คือศีรษะที่ลอยไปมา และก็เสียงกรีดร้องที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะหนีจากผีตัวนี้ได้ อันดับที่สิบเอ็ด ยูริเซน เรือผี ลักษณะนะครับจะเป็นเรือที่ปรากฏในคืนที่มืดมิด บางครั้งก็มีผู้คนสวมชุดเก่าพร้อมกับเสียงเพลง หรือว่าเสียงร้องไห้ และการที่เราล่องเรือในเงามืดนั้น อาจทำให้เรานะครับเจอกับเรือผีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ที่มามักจะเกิดจากผู้โดยสารบนเรือนะครับที่ตายไปในเหตุการณ์ทางทะเลหรือว่าการต่อสู้ เรือผีเหล่านี้จะปรากฏตัวขึ้น เพื่อจะขอการไถ่โทษหรือว่าหาทางกลับบ้าน ความน่ากลัวก็คือ เมื่อเราเจอกับเรือผี อาจทำให้เรานะครับสูญหายไปในทะเล หรือว่าถูกลากไปในโลกหลังความตายก็ได้ อันดับที่สิบ มูจินะ ผีไร้ชื่อ ลักษณะจะเป็นผีที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า เรามักจะพบได้ในเขตที่มีป่าไม้ หรือในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ที่มา มูจินะ เกิดจากผีที่ตายโดยที่ไม่ได้รับการพิสูจน์หรือว่าการตั้งชื่อ วิญญาณนี้จะยังคงวนเวียนในที่นั่น เพื่อจะหาผู้ที่สามารถตั้งชื่อกับพวกมันได้ ความน่ากลัวนะครับก็คือ เมื่อเราเจอกับมัน มันจะเริ่มหลอกหลอนเรา และก็พยายามจะให้เราเนี่ยเรียกชื่อของมัน อันดับที่เก้า นูราริเฮียน ผีหัวบิด ลักษณะเป็นผีที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่มีศีรษะที่บิดเป็นรูปร่างที่ผิดปกติ มักจะสวมชุดเหมือนกับผู้สูงอายุ และก็เดินหรือว่าเข้าบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ถูกสังเกต ที่มา นูราริเฮียน มักจะปรากฏในบ้านที่ไม่มีใครคาดคิด โดยมักจะเข้าไปหลอกหลอนและก็ทำให้คนในบ้านรู้สึกไม่สบายใจ ความน่ากลัว การที่เราเห็นมันนั้น มักทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาด เพราะมันสามารถแฝงตัวในบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว อันดับที่แปด ไคเดน ผีจากนิทาน ลักษณะจะเป็นกลุ่มผีนะครับที่อยู่ในนิทานสยองขวัญญี่ปุ่น มักจะมีรูปร่างหลากหลาย เช่น ผีที่หลับตา หรือผีที่ถูกทำร้าย ทุกตัวมักจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแก้แค้น ที่มา ไคเดน หรือว่าเรื่องเล่าผี เป็นนิทานที่มีการสืบทอดในวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างยาวนาน และจะมีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขานในแต่ละยุคสมัย ความน่ากลัวของมัน ก็คือการที่เราฟังเรื่องเล่าผีนี้ มันสามารถทำให้เราเกิดความรู้สึกหลอนและก็กลัวได้ อันดับที่เจ็ด ยามาอุบะ ผีหญิงภูเขา ลักษณะเป็นหญิงแก่ที่อาศัยในภูเขา และมักจะแปลงร่างให้กลายเป็นหญิงสาวสวย บางครั้งเธอก็จะดูแลเด็กที่เข้าไปในภูเขา แต่บางครั้งก็จะฆ่าพวกเขาซะ ที่มานะครับ ยามาอุบะ มักจะเป็นผีที่ถูกเล่าต่อในนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับภูเขา โดยเธออาจจะปรากฏตัวในรูปของแม่ยายที่หลอกลวงเหยื่อ ความน่ากลัวของมันก็คือ เมื่อเราเจอกับมัน อาจทำให้เราน่ะติดกับดักในภูเขา หรือว่าถูกฆ่าทิ้ง อันดับที่หก คาซาโอบากิ ผีร่ม ลักษณะจะเป็นร่มที่มีขาเดินได้ และก็ดวงตาอยู่ตรงตัวร่ม มักจะเดินไปมา และก็สร้างความหลอนให้กับผู้คนที่พบเห็น ในบางตำนานเชื่อว่าผีนี้มักจะตะโกนและก็ไล่ล่าคนที่เข้าไปใกล้ ที่มามันเกิดจากร่มเก่าที่ถูกทิ้งไว้ และมันก็จะกลายเป็นผีที่ออกมาหลอกหลอนผู้คน ความน่ากลัวของมันนะครับก็คือ การที่มันเคลื่อนไหวในเวลากลางคืน จะทำให้เรารู้สึกขนลุก และก็น่าสะพรึงกลัว อันดับที่ห้า โยไค ผีโยไค ลักษณะจะเป็นผีหรือว่าสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างและก็พฤติกรรมหลากหลาย บางครั้งมันก็เป็นมนุษย์ บางครั้งก็เป็นสัตว์ หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่มีรูปร่าง ที่มานะครับก็คือโยไค มันจะเกิดจากความเชื่อที่มีมานานของญี่ปุ่น เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือธรรมชาติ มันจะปรากฏตัวในหมู่บ้าน หรือว่าสถานที่ที่เงียบสงบ ความน่ากลัวของมันก็คือ โยไค สามารถทำให้คนกลายเป็นเหยื่อได้ โดยการหลอกหลอนหรือว่าทำให้เกิดอันตราย อันดับที่สี่ โทโรโบะ ผีโคมไฟ ลักษณะมันจะเป็นผีที่มีร่างกายเป็นโคมไฟขนาดใหญ่ มันจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน เพื่อจะหลอกหลอนผู้คน ที่มานะครับ โทโรโบะ มันจะปรากฏในงานเทศกาลของญี่ปุ่น ที่มีโคมไฟมากมาย บางครั้งมันจะบินไปตามท้องฟ้า แล้วก็หลอกล่อให้ผู้คนหลงทาง ความน่ากลัวของมันก็คือ การเห็นโคมไฟนี้มักจะนำมาซึ่งการหลงทางในเงามืด และบางครั้งก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อันดับที่สาม อูมิโบซู ผีทะเลยักษ์ ลักษณะจะเป็นผีทะเลขนาดยักษ์ที่มักจะปรากฏในช่วงพายุทะเล มันจะมีร่างกายเหมือนกับมนุษย์ แต่มีลักษณะของยักษ์ที่ไม่สามารถจะคาดเดาได้ ที่มามักจะปรากฏตัวในทะเล เมื่อลมมรสุมหรือว่าพายุกำลังเกิดขึ้น มันจะมีพลังในการสร้างความวุ่นวายในทะเล และก็ทำให้เรือที่แล่นผ่านถูกพัดพาไป ความน่ากลัวของมันก็คือ เมื่อเราเจอกับมัน อาจทำให้เรือและก็ลูกเรือจมหายไปในทะเล หรือพัดพาผู้คนไปยังที่ที่ไม่รู้จัก อันดับที่สอง อาคาออนนิ ผีปีศาจแดง ลักษณะจะเป็นปีศาจร่างใหญ่ มีผิวสีแดงและก็เขาที่ยาว มักจะถือไม้กระบอง และก็จะปรากฏตัวในพื้นที่ที่ห่างไกล และก็ไม่ค่อยมีคนเคยผ่านไป ที่มานะครับ อาคาออนนิ เป็นปีศาจที่มีความโหดร้าย และก็มักจะถูกเล่าขานในตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่น มันมักจะปรากฏตัวเพื่อจะทดสอบความกล้า หรือว่าทำลายผู้คนที่หลงเข้าไปในดินแดนของมัน ความน่ากลัวก็คือ เมื่อเราเจอกับมัน มักจะหมายถึงการต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ไม่มีทางชนะได้ และโอกาสที่เราจะหนีจากมันนั้นก็แทบจะเป็นศูนย์ อันดับที่หนึ่ง อามาโนะจากุ ผีปีศาจตรงข้าม ลักษณะเป็นปีศาจที่มักมีรูปร่างเป็นมนุษย์ หรือเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ป่า มันจะชอบก่อกวน และก็ท้าทายการกระทำของมนุษย์ โดยการทำตรงกันข้ามกับคำสั่งหรือว่าความปรารถนา ที่มา อามาโนะจากุ เชื่อว่าเกิดจากปีศาจที่มีพลังสามารถควบคุมความคิด และก็การกระทำของผู้คนได้ มันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผู้คนนั้นต้องการ หรือทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดเพื่อจะสร้างความเสียหาย ความน่ากลัวของมันก็คือ เมื่อเราเจอกับมัน อาจทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพลิกผันโดยสิ้นเชิง มันจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นกลายเป็นทิศทางที่ไม่คาดคิด และก็มักทำให้เกิดผลเสียอย่างรุนแรง และนี่แหละครับก็คือ ยี่สิบ อันดับผีญี่ปุ่นที่น่ากลัวที่สุด อี พี สอง ที่ได้หลอกหลอนผู้คนมาอย่างยาวนานจากทั่วทุกมุมของญี่ปุ่น บางทีเรานะครับอาจจะคิดว่ามันจะเป็นแค่ตำนาน แต่ว่าในความจริง อาจจะมีบางสิ่งที่เราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่ารู้สึกได้จากในหัวใจ หรือว่าสัมผัสได้จากลมหนาวที่พัดผ่าน ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นแค่ความเชื่อหรือว่าเป็นเรื่องจริง เรานะครับก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่าผีญี่ปุ่นเหล่านี้จะยังคงหลอกหลอนคนในทุกยุคทุกสมัย และก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ ลองมาคิดดูนะครับว่าถ้าเราเดินผ่านไปในป่ามืด หรือว่าเดินผ่านสะพานร้างในยามค่ำคืน เรานะครับอาจจะเจอผีเหล่านี้ก็เป็นได้ และสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะตันแล้วนะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว เอาเป็นว่าผมจะหาเรื่องเล่าเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังกันก็แล้วกัน หรือว่าอาจจะหาจะอันดับผีอย่างอื่น มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังก็ได้ เอาเป็นว่าคอยติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร